ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วน บางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกันเรื่อง หลักเศรษฐกิจพอเพียงและ เกษตรทฤษฎีใหม่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เศรษฐกิจพอเพียง ทุกคน ประพฤติปฏิบัติได้หมด ไม่ใช่ต้องไปทำเกษตรทฤษฎีใหม่ทำนาปลูกผักแล้วจึงจะเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงอันนั้นเป็นตัวอย่างในกรณีของเกษตรกร นะฮะผมคุยให้ท่านฟังไปแล้ว ว่าหลัก10 30 30 30คืออะไรยังไงและก็การผสมผสานขอเพิ่มเติมในรายละเอียดอีกหน่อยว่า อย่างเวลาเราขุดบ่อเนี่ย บ่อก็ไม่จำเป็นต้องมีบ่อเดียว นะฮะ แต่ว่ารวมแล้วสมมติเรามี2บ่อ คันบ่ออาจจะใหญ่หน่อยตรงกลาง แล้วก็มีคอกสัตว์ นะเลี้ยงไก่บนบ่อปลา นะครับ แล้วก็เลี้ยงไก่บนเล้าหมู นะเล้าหมูอยู่บนบ่อปลา ไก่อึลงมา หมูก็กิน ขี้ไก่ หมู ถ่ายลงมา ปลาก็กิน ขี้หมู นะซ้ายมือ เราขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ ขวามือ เป็นบ่อเหมือนกัน แต่เราปลูกผัก นะมันก็มีคันล้อมใช่ไหมครับเราก็ปลูกผัก พอทำไปสักระยะหนึ่ง เราก็สลับ ไอ้แปลงที่เคยปลูกผักเอาน้ำมาเลี้ยงปลาทางนี้ เพื่อทำลายโรคแมลงศัตรู นะฮะ แล้วก็มาเลี้ยงสัตว์ทางนี้ ไอ้ส่วนที่เคยเป็นบ่อปลาโอ้ดินมันอุดมสมบูรณ์ดีเราก็มาปลูกผัก ในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ น้ำเขียวๆ ที่ บ่อปลาที่มีคอกสัตว์อยู่ด้วยเนี่ย เราก็ ดูดน้ำจากบ่อนี้ ไปใช้ ในการทำนาในการปลูกพืชไร่ไม้ผล มันก็เป็นน้ำที่มีปุ๋ยดี มีคุณค่าทางด้านอาหาร จะเห็นว่าอันนี้มันเป็นการเกื้อกูลกัน แล้วเวลาเราปลูกพืช นะที่จะ เป็นการปลูกพืชแบบ ที่เรียกว่าผสมผสาน ผมขอย้ำนะครับว่าการปลูกพืชผสมผสาน การปลูกพืชแบบมั่วๆเนี่ยคนละอย่างกันนะ คำว่ามั่วๆหมายความว่าไง ตรงนี้ปลูกพริกตรงนี้ปลูกมะเขือตรงนี้ปลูกมะละกอตรงนี้ปลูกฝรั่งไอ้อย่างนี้ไม่ได้การปลูกพืชแบบผสมผสานคือ มีฝรั่งเอาตรงไหนเป็นแปลงฝรั่งเอาตรงไหนเป็นแปลงมะละกอเอาตรงไหนเป็นแปลงกล้วย ตรงไหนเป็นแปลงผัก พอเก็บเกี่ยวหรือแปลงแล้ววันข้างหน้าเราก็สลับแปลงกันไปกันมาหมุนเวียนเปลี่ยนไป อย่างนี้จึงจะเป็นการผสมผสานที่ปลูกแล้วเราดูแลได้ง่าย อย่างน้อยท่านเดินเข้าไปในสวน นะในน้ำมีปลา ในนามีข้าว นะ พืชไร่ของเรา ไม้ผลของเรามีกินมีอยู่มีใช้ แต่บางทีมันไม่เหลือขาย เพราะว่ามันได้ผลผลิตมามันน้อยเกินไป เขาก็จึงดำริว่าถ้าต่างคนต่างทำเกษตรทฤษฎีใหม่ นะขั้นที่หนึ่งสำเร็จสำลิดผล ก็ให้รวมกลุ่มกันเช่น คุณก็ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ผมก็ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ กลุ่มหนึ่งอาจจะมีสัก10คน 10 คนจากพื้นที่คนละ15ไร่มันก็จะกลายเป็นพื้นที่150ไร่ เห็นไหมครับ คุณปลูกพริก คุณเก็บเกี่ยว คุณเก็บได้ นอกจากคุณใช้ด้วยแล้วคุณเหลืออยู่2กิโล คุณเหลือ2กิโลผมเหลือ2กิโลคนนั้นเหลือ2กิโลตีเฉลี่ยว่า2กิโล 10 คนเท่าไหร่ครับ10 คนก็เอา10คูณก็20 กิโล อย่างนี้ก็เริ่มเอาไปขายได้ คุณก็มีมะละกอผมก็มีมะละกอคุณก็มีมะม่วงผมก็มีมะม่วงก็มารวมกันขาย นี่คือเกษตรทฤษฎีใหม่ ในขั้นที่2นะ ขั้นที่2คือมีการมารวมกันเป็นกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง10 คน20 คน30 คนแล้วแต่กรณี นะครับต่างคนต่างทำเกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสานไป ทีนี้ ในแต่ละกลุ่มผมเฉลี่ยให้ว่ากลุ่มละ20 คนในแต่ละกลุ่ม ถ้าจะก้าวเข้าไปสู่เกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่3ก็คือ เอาแต่ละกลุ่มมารวมกัน เช่น กลุ่มหนึ่งมี20 คน มารวมกัน5กลุ่ม มารวมกันเป็นทำเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่3นะฮะ สมมติถ้า20 คน พื้นที่15 ไร่ ก็เท่ากับ กลุ่มหนึ่ง300 ไร่300 ไร่เอากลุ่มหนึ่งอีกทำที่ขั้นที่3 5กลุ่ม ก็5 3 15 1,500 ไร่แล้ว ใหญ่แล้ว อย่างนี้ก็สามารถที่จะ ทำได้ถึงระดับการส่งออกขายไปต่างประเทศหรือจะแปรรูปไปในเชิงอุตสาหกรรมด้วยการที่วางแผนร่วมกัน แต่ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องพูดกับความจริงกันละว่า ก็ทุกคนก็พูด ทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่ได้ลงมือทำกันอย่างจริงจัง แต่พอบทจะทำ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เข้าใจ ก็พยายามจะไปบังคับให้ชาวบ้านเขาทำผมเคยไปเจอกรณีหนึ่ง ก็บ้านเขาก็เลี้ยงปลาอยู่ นะก็เรียกว่าทำแบบ หน้าเดียว ก็จะไปบังคับให้เขาทำทฤษฎีใหม่เขาก็บอกไม่ได้มันทำไม่ได้ นะ อย่างนี้ก็จะไปบังคับเขาก็ไม่ถูกบางแห่งน้ำก็อยู่ตรงหน้าเอาเจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจก็จะไปให้เขาขุดบ่อน้ำอีก น้ำมันมีอยู่แล้วไปขุดอีกทำไม แหล่งน้ำมันมี เนี่ยนี่คือความไม่เข้าใจของระดับเจ้าหน้าที่ ความไม่เข้าใจของชาวบ้าน ไปเข้าใจว่า ไปทำแบบนี้กลายเป็นเกษตรตอกต่อยไม่ตอกต่อยครับ อย่างน้อยมีกินมีอยู่ นะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ย เรายังก้าวไม่ข้าม เกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่1เราจึงไม่เห็นขั้นที่2และขั้นที่3 พี่น้องครับ แต่ถ้าคุณถามผมว่าการทำการเกษตรผสมผสานเนี่ย มันเหนื่อยกว่าทำพืชเดียวไหมเหนื่อยกว่า มันต้องมีความรู้ หลากหลายด้านใช่ไหมใช่ครับ แต่ถ้าคุณทำพืชเดียวนะคุณปลูกอ้อย คุณรู้เรื่องอ้อย คุณอยู่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปพูดว่าไอ้ปลูกพืชเดียวไม่ดีปลูกผสมผสานถึงจะดีมันแล้วแต่เรื่องของใครของมัน มันไม่มีใครดีกว่าใครหรอก ถ้าท่านฟังทิดบ้วนบางมาเนี่ยผมไม่มีฝ่ายไหนทั้งนั้น นะเพราะบางคนเหมาะทำทฤษฎีใหม่ทำ บางคนไม่เหมาะ นะเพราะเขาจะทำเกษตรแบบทำมาค้าขาย ปลูกพืชเดียวเขาก็ทำและถ้าเขาเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ เขาก็ทำแบบมีเหตุมีผลทำแบบพอเหมาะพอดีพอประมาณแล้วเขาก็ ทำโดยที่เผื่อเหลือเผื่อขาดเรียกว่ามีภูมิคุ้มกัน และใช้ความรู้คู่คุณธรรมการปลูกพืชผสมผสานเนี่ยนะมันเหนื่อยครับ มันเหนื่อย เอาเดี๋ยวเลี้ยงปลาเดี๋ยวไปเลี้ยงเป็ดเดี๋ยวไปเลี้ยงไก่ก็ต้องมีความรู้เรื่องปลาเรื่องเป็ดเรื่องไก่เรื่อง มะละกอเรื่องฝรั่งเรื่องชมพู่เรื่องมะม่วง <laughs> ไปปลูกมันต้องรู้เยอะ มันต้องรู้เยอะนะ แต่ถ้าคุณปลูกพืชเดียวเนี่ยอย่างคุณไปถามสิ คนทำนา เขาก็เป็นนา นะคุณจะให้เขาไปปลูกอย่างอื่นเขาบอกโอ้ยฉันทำนาเป็นน่ะ นะ เหมือนกันเลยครับ ไปถามคนที่ปลูกพืชเดียว นะครับ เขาก็บอกโอ้ยไม่เอาหรอกทำหลายเรื่องมันยุ่ง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรดีกว่าอะไรแต่ คุณจะปลูกพืชเดียวคุณจะปลูกพืชผสมผสานแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือ คุณจะเป็นนักร้องคุณจะเป็นดาราคุณจะเป็นดาวตลกคุณจะเป็นนักแสดงหรือคุณเป็นพ่อค้าคุณเป็นผู้ส่งออก คุณก็ต้องใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผมก็หวังว่าที่พูดมา4 ตอน 2 วันนี้ ก็เป็นการทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะเรื่องพวกนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วแต่การอธิบายการพูดแต่ละครั้งผมไม่ได้พูดตามตัวหนังสือผมพูดตาม พูดออกมาเลยโดยไม่มีสคริปต์ของผม นะฮะเพราะฉะนั้นพูดแต่ละครั้งก็อาจจะต่างกันแต่หลักเนี่ยเหมือนกัน ก็หวังว่าจะสร้างความเข้าใจให้กับสังคมไทยแล้วก็คนไทยควรมีความรู้รักสามัคคีนะอย่าเอาแต่ด่าทอต่อว่ากันนะครับไม่มีประโยชน์เลย นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร